สวัสดีครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มีกล่องนะครับ ซื้อจบลูกค้าไว้นะครับ ลูกค้าให้ไลน์แมนส่งมานะครับผมว่าจบกันแต่ราคาจบกันไว้ในแชทแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดกันดูว่าจะสวยไหมถ้าไม่สวยนะครับ ผมคืนนะผมพูดตรงแต่ถ้าสวยผมเพิ่มราคาให้นะครับ มูลค่ากล่องนี้นะพี่นะเกือบ300,000นะครับ เกือบ300,000เดี๋ยวเรามาแกะดูด้วยกันเลย นะครับ ถ้าแกะเสร็จถ้าสวยนะครับ ผมเพิ่มให้ นะครับนี่ฮะวิ่งมาจาก ไหนนะเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาไม่ได้บอกที่ไหนเนี่ย
ทุมปทุม
วัดปทุมใช่ไหม วัดปทุม ขอดูก่อนแล้วกันครับ ถ้าพระสวยนะพี่นะ ผมไม่ตินะ แต่ถ้าไม่สวยราคาก็จะลดลงแต่ถ้าสวยผมเพิ่มราคาให้นะครับ นี่นะฮะเขาเขียนไว้ด้วยส่งบ้านบอยนะครับสุขสวัสดิ์นะครับนี่นะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเรามาลุ้นกันดีกว่า เรามาลุ้นด้วยกันดีกว่า อุ้ย นี่นะครับเป็น เต่าเจ้าสัวนะครับทองคำนะพี่นะเต่าเจ้าสัวเนื้อทองคำนะครับปี38หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับขออนุญาตส่องดูพระนะ กล้องไม่ได้เตรียมนะ ขออนุญาตดูพระก่อนนะครับถ้าสวยนะครับเพิ่มให้นะจริงถ้าสวยผมเพิ่มให้ แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้นะครับไว้ใจนะครับที่ไว้ใจแล้วส่งพระมาให้ดูก่อน นะครับ หมุดร้อยเลยอ่ะ โอเคพระเรียบร้อยดีครับถือว่าสวยเลยนะฮะถือว่าสวยเลยนะครับใครมีพระเครื่องนะครับที่อยาก